ให้กินไก่เหรอกินไก่มันแบ่งสามทีมได้นะ
เออเอ้า ผมก็นึกว่าเล่นไก่กันเมื่อกี้
เรา
กินไก่มันที่จริงมันแบ่งสามทีมได้นะ
ขอไม่เป็นเป็ดได้ไหมไม่อยากเป็นเป็ดอะ
ค่อยเล่นเดี๋ยวเล่น
สะท้อนอะ
ครับเป็นกระทุงครับ
ใช่แน่
ด่านที่เคยเล่นบ่เนี่ย
โอ้ my god ได้เคลียร์มาก
ๆไปได้คง
โอ้ยแล้วสุ่มกันหมดเลยเหรอ
อะไรดีอะ
ใจเย็นนะ
ผมได้กระทุง
ที่
เราเดาโลกัน
มาเลยครับ
คนคิด
และดิวดู
ได้สารเตี้ย
และดิวดูทวิตอยู่ตอน
แต่ใจไม่ได้
อ่ะ
เนี้ยไอ้เหี้ยรู้หมดแล้วว่าเรียกโลอะไร
จริงครับเขาสตรีมสไน
ไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ตีเหรอ
ขอตัว ครับไอ้เจ๊เอ๋
นี่ครับ
ตาเอตัวเอง
อย่าเอาไปเอาไป ตั้งแต่คนนี้คือ
อุ๊ย
เอ้าอะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วใครไปตีราคา
รีบไปไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่แก กู
ว่าจะได้
ลุงจะตินมีอะไรครับลุง
จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
โหวตเลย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 
คือสีชมพูอ่ะเขาขู่ฆ่าผมแล้วลุงจัส
แค่นี้แค่นี้
จัส
ตินอ่ะมาโหวตให้
จัสตินเป็น จัสตินเป็นโหวตเลย
ไม่ สีชมพูอ่ะขู่ฆ่าผม
แม่
โหวตเลยโหวตเลยเสียเวลาทำ quest ไม่ได้ทำ quest แต่เมื่อกี้
แล้วผมวิ่งเจอจัสตินพอดีเมื่อกี้เขาก็เลยกดให้
ใช่ใช่บทลุงเลยบท ลุงบอม
หมดเลยหมดเลย
บทลุงบอมเลยเอาเลย
โหวตสีขาวนะ
เออก่อกวน
ข้อหาก่อกวน ถ้าใครเข้ามาโหวตผมครับเขาขู่ฆ่าผมต่างหาก
ผิดอะไรวะเนี่ย
เขาขู่ว่าแบบเขาจะฆ่า
ถามจริง
แก
ผมอ่ะ
เกี่ยวอย่างนี้เหรอพี่ไมค์
แต่เขาไม่ได้ยินพัด
ฆ่ากูไหมนี่ เนี่ยน่ากลัวชิบหายเลย แล้วกูเจอใครบ้างไหมเนี่ย
ได้ไหม อ๋อ
ดีครับคุณมี่ว่าไง
ไม่
ฮะ
กระทุ้งไม่เป็นกระทุ้ง
ใครเป็นกระทุงนะ
เวฟเป็นกระทุงเหรอเวฟกินน้องเหรอ
ใครเป็นกระทุงใครเป็นกระทุง
เสียงน้องหายอ่ะ
ใครเป็นกระทุง
ไม่เวฟเป็นกระทุง
เฮ้ยอย่าคุณมี่อย่าขอร้องขอร้องขอร้องอย่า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 
อย่า ว้า
อย่าอย่าอย่าระเบิดเอ้ย ระเบิดอยู่ที่ใครไอ้เรียบร้อย เอาชิบหายไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ที่กูกูรู้แล้วว่าใครไอ้เหี้ย วิเชียให้มันทันกูตายเนี่ยเลย
ใครอ่ะบอม
อุ้ย
<laughs> เออ รู้แล้วว่าใคร เชี่ย อ่ะ สวัสดีครับ ไม่น่ารอดนะคนที่เป็นระเบิดอ่ะ และมีการขำด้วยนะหลุดขำด้วยนะ
ไอเว็บเป็นกระทุงไอเว็บกินฟิวต่อหน้ากูเลยไอเว็บเป็นกระทุง
แต่มึงเป็นระเบิดหรือปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะกูยอมให้กระทุงชนะดีกว่าเป็ดชนะ
เออ
ฮัลโหลพี่ไม่ผมสะท้อนปะ
ไม่นะ
อ้าว แล้วถามคนในท้องเขาบอกสะท้อน
ไม่ต้องพูดหรอกเว็บปวดขา
บางคนบอกว่า
เอาคนในท้องออกก่อนเอาคนในท้องออกก่อนแล้วกัน ขอโทษคุณมี่ด้วยกันนะครับผม ไม่ได้ตั้งใจจริง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปบอมยังไงมันก็ฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วบอม
ไหนมีห้า
ๆเออฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว ไปไหนอะไอ้เหี้ยโดนกูแน่กูบอกเลย โดนกูแน่ เป็ดไปซ่อนเหรอ กูงงมากเป็ดไปซ่อน ไปไหนวะ ไปไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนกันครับฮัลโหล มีใครอยู่ไหมอะ จริงเอ้า
ปวดก็สิ้นเรื่องแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ
ร้อย
โอ้ยอะไร
โดนระเบิดเลย
แต่กดกระดิ่ง
อุ้ย
มันขึ้น จะเถียง
นกกระทุงเป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว
เถียงทำไม
ไม่ต้องเถียงหรอก เดี๋ยวฆ่าให้หมดทุกคนเลย
ฆ่าเขาก่อนเลยคนนั้นอ่ะคนที่พูดอ่ะ
โอ้โหแล้วเลแบบเลขนี้อีกแล้ว
ได้เลข9อีกแล้วครับทุกคน
พี่เบสท็อกซิกรับได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ได้เลข11อะ
อย่างกับเอ้า
ท็อกซิกทุบโต๊ะรับ
ไม่ตั้งหารอีกแล้วอ่ะ
ไอการเป็นนะไอการเป็น
โอ้ยทำไมมีแต่ตัว
จากตาเมื่อกี้
แค่1 ถึง 3โคตรตึงเลย
โอ้โห
ไหน
ขอไม่ยุ่งกับโลกภายนอกได้ปะ
อัด
แสดงว่าน้องเว็บเป็นผีเจี้ยน
อย่า
นี่เลยไปรูนี้แหละ
อย่ามัน
มือสังหาร
มันไม่มือสัง
หัวพี่เวฟเลยพี่เวฟเป็นพิราบ
โหแล้วคือแบบ
ขอไปยุ่งกับโลกภายนอก
โยกเหรอไม่ยุ่งกับโยกภายนอกเหรอ
ต้องเพจต้องแน่นอน พี่เวฟต้องตายด้วยมือสังหาร
เออเอานี้ไหนเนี่ยแล้วกูจะฆ่าใครดีวะ ใครคิดว่าใคร ได้เบอร์แรกๆแล้วมัน อันนี้ เนี่ยกูเลือกใครกูฆ่าใคร สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยไปด้วยเอ้ยไปกับใครดี
ไม่เอาไม่ออกไป
คิดว่าใครได้เบอร์หนึ่งบ่อย
ไม่ เดี๋ยวเรา เว็บอาจจะ
แล้วมึงเป็นไรอ่ะไม่พูดไม่จา
เอากูพูดอยู่เนี่ยมึงไม่ได้ยินหรอวะ
ไม่ได้ยินมึงพูดภาษาคนหรือเปล่า ไอชิบหายควาย